ตามการคาดการณ์เนี่ยมันน่าจะต้องมีอะไรพ่งพร่างที่มาที่หน้าจอแน่นอน เพราะดูจากการตลาดที่เขาโปรยมาเนี่ยบอกเลยนะว่าเป็นหนึ่งในตัวที่ขายแบบขายขายน่าจะเหมือนข้าวเลยล่ะ นี่นี่ไง อืม อืมกลัวคนไม่กด มาพร้อมกับเพลงใน พี วี ผมอยากได้ Light Cone นะ มันแบบว่าดูดี speed พื้นฐานนะ ignore def อีกอะ Light Cone เฮอร์ต้ามันจะไปสู้ได้ไงวะ
มาแล้วกับ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ปรับลดราคา Honkai Star Rail ถูกแล้วถูกอีกถูกกว่าเดิมทุกราคา ถูกกว่าเติมเองอีกมากๆแน่นอน คุ้มสุดๆ เติมเกมในเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดได้สูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์พร้อมบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุดถึง สิบ เดือน และยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถเติมได้ที่เว็บไซต์และ LINE Richman Shop ได้เลย เติมเกมถูกไว ผ่อนสบาย มีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้น
เรามีความเชื่อเรื่องพื้นที่ภูมิศาสตร์นะ ถ้าผมไปข้างบนผมจะเป็นอะไรไหม แต่ผมไปข้างบนนี้แล้วเนี่ย ไอ้สวนนี้เนี่ยไปเมื่อไหร่นะ หลุด rate ตลอดเลย เพราะฉะนั้นไปโรงอาบน้ำดีกว่า จำได้ว่าตอนนั้นเปิดอากิริอาเนี่ยไปโรงอาบน้ำเหมือนกัน แล้วผมก็ไม่หลุดอากิริอาอ๋อ แล้วตอนนี้ฟ้าแดงเนาะ ฟ้าแดงเหมาะแก่การเปิดตรงนี้นี่แหละผมว่าใช่ผมว่าชัวร์ ไอตัวละครไม่เท่าไหร่ แต่ Light Cone อะตัวละครนี่เหมือนผมจะมีการันตีแต่เพิ่งหลุดฟูชวนไปเมื่อตู้อนักษาตัวได้แน่ แต่ Light Cone อะว่ากันหนึ่ง สอง สาม สิบสามก็เป็นยี่สิบสามไม่ต้องรู้อะไรมากครับตัวละคร มีการันตี สามสิบสาม อย่างไม่มา สี่สิบสาม ออกก่อนได้ไหม แต่คงจะไม่ได้หรอกเราคงขอเยอะเกินไปเพราะเราขอออกก่อนมาค่อนข้างจะหลายแพทละซึ่งมันก็มีบ้างแล้วก็ไม่มีบ้างห้าสิบสามถ้านับไม่ผิดน่าจะไม่ผิดแหละ ยังคงนะยังคงยังคงออกแต่ Light Cone นะครับหกสิบสามใกล้ซอพิตี้ละ ยังไม่มา เจ็ดสิบสามยังไม่ถึงซอพิตี้หรอกแต่ว่าถ้าออกก็ดีถือว่าออกเร็วขึ้นนิดนึง ก็ยังไม่มา <laughs> โอ้แล้วมันออกแต่ Light Cone มันก็ดีแล้วนะแต่แบบเออมัน lead up ตัวละครไม่ใช่เหรออ่ะแปดสิบสามอันนี้ถ้าไม่ออกอ่ะคือไม่ผมนับผิดก็ผมดวงซวยไป อ่ามาละมาละมาละเราไม่กดข้ามวะ อ่ะเผื่อเผื่อแบบว่าเผื่อสองทองเผื่อเป็นไปได้อ่าเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ด โอ้โหยังเหรอเจ็ดสิบแปด โอ้โหเจ็ดสิบเก้า โอ้โหแปดสิบ อือหือแปดสิบเอ็ด คุณคุณรู้ปะเกนชินผมก็แปดสิบบวกบวก Star Rail ผมก็ยังแปดสิบบวกอีกเหรอนี่ขนาดมีการันตีนะเนี่ยมันยังออกลึกให้อยู่เหรอถามจริงมันลึกอะไรขนาดนั้นนะช่วงนี้แบบว่าเห็นดองเพชรเยอะก็เลยอ้าวจัดเต็มหน่อยตู้กาชา โอ้ยขยันออกเหลือเกิน แต่ยังไม่จบเรายังมีใจหนึ่งมันก็อยากได้นะเว้ยแบบว่า Phainon เราก็จะเก่งเจ๋งแบบออร่าหน้าใส หรือเราจะเก็บไว้เปิดเซเบอร์ดี หรือเราจะเก็บไว้เปิดไฮซิลินดี แต่กว่าจะถึงตอนนู้นก็อีกตั้งนานนะเดือนสองเดือนกว่าๆเปิดเลยอย่าคิดมากเรื่องของอนาคตให้ตัวเราในอนาคตเป็นคนจัดการ สิบเอ็ดอ่ะยี่สิบเอ็ดถ้าผมหลุดไล่โคนอีกนะแสดงว่าผมเนี่ยไม่ควรจะเปิดกาชาแล้วล่ะในปีนี้แต่เธอถามว่าทำได้ไหมก็ทำไม่ได้ยี่สิบเอ็ด อือฮึ สามสิบเอ็ด ออกก่อนได้ไหม สี่สิบเอ็ด ขอขอตอนนี้ขอไม่หลุดพอละขอแค่ไม่หลุดพอละ คือรู้แหละว่า Light Cone มัน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลุดแต่แบบเออผมก็ทำหลุดมาแล้วอ่ะมันอะไรเกิดขึ้นได้ห้าสิบเอ็ด อย่างเนี้ยยังยังยังโคงนะหกสิบเอ็ดขอให้มาในโลนี้ขอให้มาในโลนี้ไป ยังไม่มาโอ้โหพี่เอาสุดทุกอย่างเลยทั้ง Light Cone ทั้งตัวเจ็ดสิบเอ็ดมาเถอะนะ เออถ้าไม่มาคือแปลกแล้วล่ะคือผีหลอกแล้วล่ะถ้าไม่มา ตอนนี้ผมชิลแล้ว Phainon อี ศูนย์ เอส หนึ่ง ผมก็อยากรู้เหมือนกันผมจะได้ เอส หนึ่งป่ะเนี่ยตอนนี้ นะ ผมอยากรู้มากเลยเนี่ย หกสิบสองมาไปไล่คนสี่ดาวก่อนนะครับหกสิบสาม หกสิบสี่ หกสิบห้า หกหกนี่ซอพิตี้ หกเจ็ด หกแปด หกเก้า โอ้ ถ้ามันออกไปหน้าคาร่านะผมจะหัวใจวายตายเดี๋ยวเรามันก็ตรงเลทแล้ววะลึกอ่ะเจ็ดสิบเจ็ดเอ็ด โอ้โห อุตส่าห์ดองไม่มาเปิดในไลฟ์เนี่ยแบบว่าจะมาโชว์มือทองแต่คุณอย่างที่คุณเห็นนะมันทองอะไรอะลึกหมดเลยอะลึกทุกสิ่งลึกทุกอย่างอะไรก็ลึกไปหมดโอ้ ไม่ไหวนะอย่างงี้สรุปค่าเสียหายเราเปิดไปหนึ่งร้อยสามสิบได้ทั้งตัวได้ทั้ง Light Cone นะมันต้องไอดีต่อไปเอาเป็นว่าเราจะไปในที่เดียวกันเชื่อมั่นในสถานที่มาตรงนี้อืมสองร้อยยังไม่ได้กดเลยนะครับเจ้าตัวสามสองสิบโลถ้วนผมเปิดไฮยาซินให้มันไปเมื่อคราวที่แล้วไม่มีการันตีไม่มีอะไรเลยนะครับ ไอ ดี ที่ชื่อชิโยโน่เนี่ยมันมีดวงเป็นอย่างมากไม่ว่าผมจะกดอะไรให้เกมไหนให้มันมันก็ดียี่สิบ แต่พอพูดอย่างนี้ปุ๊บนะผมว่ามันมันได้เวลาละได้เวลาที่มันจะต้องต้องหลุดแล้วละสามสิบ นี่ อย่าออกก่อนนะอย่าออกก่อนสี่สิบ นะ ห้าสิบ แล้วช่วงนี้เริ่มเริ่มแช่ง เอ ดี อาร์ แล้วแบบว่าเริ่มไม่ค่อยพอใจ เพราะว่ามันแบบอืมมันดวงดีเกินอะเฮ้ยแต่แต่แต่นี่มาแต่นี่มาห้าสิบ ยังไม่มายังไม่มาแต่ก็หวังให้มันได้หกสิบ ไม่แต่จริงๆก็ไม่ได้หวังให้มันได้หรอก อยากจะสมน้ำหน้ามันบ้าง มาวะวันนี้มาวะวันนี้มือผมแบบว่ามือผมดำแบบดำขั้นสุดอะมันไม่ทองละเจ็ดสิบ โอ้ยมาแล้ว ต้องได้แล้วคาร่า <laughs> หกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม หกสิบสี่ ฟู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 ชวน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  มือผมวันนี้มันใช้ได้นะเลยเออลึกของตัวเองหลุดของเพื่อนแจ๋วไม่ออกต่อไปน้องต่อโอเคเอ้ยมือกูมันดีว่ะวันนี้น่าเสียใจด้วยว่ะ อ่ะ สิบ อืม น่าจะไม่มีแล้ววะยี่สิบ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยสามสิบไม่มีอีกแล้ว โอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยต่อไหมเอาสุดว่ามือชายคนนี้เอาหมดเอา ทีละสิบแล้วกันก็เป็นสี่สิบ อือหือห้าสิบ โอ้ย โอ้ยมามามา หกสิบ เจ๊งกระบงเหลือกิโลเหลือห้าให้มันหมดหมดกันไปเราเราเอานี้ก่อนเอานี้ก่อนเอานี้ก่อนเพื่อล้างล้างคลีนออกไปก่อนตะกี้หกสิบหกสิบตะกี้คลีนไปก่อนมาเปิดนี่เล่นๆสามเปิดเล่นๆเปิดเล่นๆ อ่ามันไม่รู้ละตอนนี้ระบบมัน reset เรียบร้อยละอันเนี้ยมาแน่ มาแน่มาแน่เชื่อผมเชื่อผม มาแน่ๆมาแน่ๆมามาจริงมาจริง มามาอันนี้มามามา มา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  คือมันยังมันยังไม่ครบไงมันยังไม่ครบมันเหลืออีกมันเหลืออีกหนึ่งไงนี่นี่นี่เห็นไหมผมคำนวณไว้แล้วเพราะอันเนี้ยอันเนี้ยจะได้แน่นอน ไปละกูไปละไปละหนีก่อนละไปละไปละไปละไม่มีใครเห็นตรงนั้นนะปิดจอก่อนปิดจอก่อนเดี๋ยวเขาเห็นปิดจอก่อนเออไม่มีใครรู้สักอย่างเอ้ย ขอโทษว่ะเพื่อนมันเป็นเหตุอีสุกอีใสว่ะคนมันจะไม่ได้มันก็ไม่ได้ว่ะ